สวัสดีค่ะ Mama Haga ค่ะ หลังจากที่คลิปที่แล้วเราไปช้อปปิ้งซื้อของทำบุญกันมาแล้วนะคะ วันนี้เราก็เลยจะไปทำบุญกันที่วัดไทย ชื่อวัดปากน้ำอยู่ที่แถวแถวนาริตะนะคะ จังหวัดชิบะค่ะ มาม่าถามเพื่อนมาแล้วนะคะ เพื่อนบอกว่าให้ไปถึงวัดสักก่อน 11 โมงเช้าค่ะ เราก็เลยตั้งใจออกจากบ้านกันเช้านิดนึงนะ แล้วก็จะไปแวะกินอาหารเช้าที่คาเฟ่ชื่อโคเมดะกันก่อนค่ะ คาเฟ่นี้เนี่ยรู้สึกมาม่าจะเคยพาเพื่อนๆมาสัก 2-3 ครั้งแล้วเนอะในคลิปเก่าๆนะคะ ซึ่งคาเฟ่นี้อ่ะเขาจะมีเซตอาหารเช้านะคะ สั่งเครื่องดื่ม1แก้วแล้วก็จะแถมขนมปังฟรีค่ะ แต่ว่าเซตอาหารเช้าจะจบที่ 11 โมงนะ ซึ่งบ้านเราเนี่ยพลาดมา 2-3 อาทิตย์แล้วนะคะ เพราะว่ามาไม่ทันค่ะ วันนี้เราเลยตั้งใจกันมาเช้านิดนึงนะ แต่ก็ยังต้องมานั่งรอค่ะ คนเยอะนะคะ
フリーサイズブレンドコーヒーとレギュラーサイズカフェオレとストロベリージュースはこちら器を2 つに分けて、
ดูความนอบน้อมของพนักงานนะคะร้านนี้นะ เวลาพนักงานมารับออเดอร์ลูกค้านะจะต้องนั่งย่อลงไปที่พื้นแบบนี้ทุกครั้งเลยค่ะ
ミニ白マワールがお一人と、B のモーニングが3 つで、ジャムが1 枚とバター2枚でよろしいですか？
お願いします。
お待ちください。
すごい日。雨降ってんの今日。最悪じゃん。晴れて。
เด็กๆสั่งมิลค์เชคนะคะ แต่ว่าสั่งแค่ที่เดียวนะ เพราะว่าขวดมันใหญ่มาก เขาก็จะแจงแยกขวดมาให้เป็น2ขวดแบบนี้เลยนะคะ ใจดีมาก
します。コーヒーのミルクでございます。カフェオレです。今、トーストお待たせしました。こちらミニ白マワールです。
วันนี้มาม่าไม่ได้กินกาแฟถั่วแดงนะเปลี่ยนบ้างเปลี่ยนบ้าง
シロップかけてお召し上がりください。ごめんなさい。こちらお先にストローです。はい、お待たせしました。で、こちらがモーニングの B をバターが2枚とジャムが1枚で全治しました。
นี่นะคะ ขนมปังที่เขาแถมมากับเครื่องดื่มนะคะ ส่วนวอฟเฟิลวันนี้พี่มิโซะอยากกินก็เลยสั่งเพิ่มค่ะ กินกันอิ่มแล้วนะคะ ก็ออกไปวัดกันต่อเลยค่ะ วันนี้เราขับรถลัดเลาะไปตามทางในชุมชนนะคะ ไม่ได้ออกไปทางถนนใหญ่ มาม่าชอบมากเลยนะ ขับรถเข้ามาตามแบบ เส้นทางนอกเมืองเล็กๆแบบนี้นะคะ เพราะว่ามันจะมีบ้านเก่าๆสวยๆให้ดูตามทางเยอะแยะเลยนะคะ ชอบมากอยากได้ วัดปากน้ำที่นาริตะเนี่ย ตอนที่มาม่ามาอยู่ญี่ปุ่นรอบแรกเนี่ยจำได้ว่าเคยมากับป๊าป๊า 2-3 รอบแล้วนะคะ แต่ว่าตั้งแต่ย้ายกลับมารอบนี้เกือบๆจะ4 ปีแล้วนะ
おー、すごい。でも怖い。
ยังไม่เคยมาเลยนะคะ นี่เป็นครั้งแรก แล้วก็เป็นครั้งแรกของเด็กๆ2คนด้วยค่ะ
すごいんだけど。太鼓書いてある。
じゃん。วัด ปากน้ำ
目先の器用さはもちろん、集中力もなければ
กินเยอะนะ
これが彼女を有名にしたあることにつながっている。
なんかタイ語喋りそうな人がいる。
จอดได้ไหมคะ อ๋อค่ะ ขอบคุณค่ะ
ปกติเวลากลับเมืองไทยก็จะพาเด็กๆตักบาตรหน้าบ้านตอนเช้าๆนะคะ แล้วก็พาไปวัดทำบุญบ้างนะคะ แต่ว่านี่ไม่ได้กลับเมืองไทยมาเกือบๆ2ปีแล้วนะ ห่างไกลศาสนากันมากเลย
เข้าไปหาที่นั่งเลย
วันนี้วันอาทิตย์นะคะ คนเยอะมาก ตกใจเลยอ่ะ ไม่คิดว่าจะมีคนมาทำบุญเยอะขนาดนี้นะคะ
โมตัสสะให้ฟังหน่อย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 1 2 3
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตติยัมปิ พุทธังสรณังคัจฉามิ
นะโมตัสสะอะระหะโต อะไรนะ
อะระหะโต
อะระหะโตภะคะวะโต
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา
สัม
มา
สัมพุท
ธัสสะ
เอาใหม่อีกครั้งหนึ่ง
อะระหะโต
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะ
โตอะระหะโตนะพุทธัส
สัมมา
สัมมา
สัมพุท
ธัสสะ
โอเค
เข้ามาจับด้วยกันก็ได้โยม ก็ญาติโยมที่ <coughs> เป็นตัวแทนนะที่ทำบุญวันเกิดก็จะเป็นตัวแทนให้โยมได้ จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยกันเพราะวันนี้ก็มี โยมที่ทำบุญวันเกิด ก็โยมที่ทำบุญเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับท่านผู้ล่วงลับก็ได้นำรูปมาตั้งนี้นะ ทีนี้บอกให้โยมที่เขาทำเอาให้ไปถึงว่าตั้งไว้ โยมที่ทำบุญวันเกิดก็กลับเข้าประจำที่ได้แล้วโยมที่ทำบุญเพื่ออุทิศส่วนกุศลนะของใครบ้าง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะ สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ
ชยมัง
คลานิโอคิตกากมติหา
ตสุทารุนันตัง
ทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาลวันตังอิทิ
ปิสัง
กตมโนจิตวามุนิน
โทตันเต
จะสาภวตุเตชยมังคลานิกัตวานกาธมุทรังอิวคาปินิยาจินจายตุ
ทวจนัง
ยนกายมา
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์
ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร กับทั้งบริวาร
ตอนนี้ก็ได้เวลาพระฉันเพลนะคะ คนที่ทำอาหารมาถวายพระก็จะไปเข้าแถวกันยกอาหารประเคนให้พระกันนะคะ แต่ว่าหม่าม้าไม่ได้ทำมานะ ก็เลยนั่งรอเวลาที่จะกรวดน้ำค่ะ
ตอนนี้ญาติโยมพร้อมกันแล้วก็ตั้งใจนะพนมมือขึ้น เดี๋ยวพระสงฆ์จะได้ ชักบังสุกุลเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับ ท่านผู้ล่วงลับไปแล้ว ซึ่งญาติโยมได้ เขียนรายชื่อแล้วก็ได้นำรูปมา นำกระดูกมาเพื่อทำบุญให้อุทิศส่วนกุศลให้นะ มหาปุราปริปุเรนนิสาครัง เอวะเมวะโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปเมวะสมิชโต สัพเพปุเรนตุสังกปายันโทปนะโสยะถาอนิโชติระโสยะถา วิวัชชันตุสัพพะโรโค เตภวัตวันตรายโยสุขี อาเวนัสทธาโสที ภาวันตุเต ที่ญาติโยมจะได้รับประพรมน้ำพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลนะ นันทิวัตโนเอ วิชโยหัวอิชยาสุชัยอปราชิตปัลลังเกสี ทะเลอภิเสเก
ภะคะวตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโน
วันธนาสาธุโอรินะโยมนะเสร็จสิ้นที่เรียบร้อยแล้วโยมน้ำไปเทที่โคนต้นไม้ข้างนอกแล้วมากองที่เดิม เสร็จแล้วก็พระเลี้ยงนะโยมนะบุฟเฟ่เต็มที่เลยโยม ไม่อิ่มก็ไม่ต้องกลับนะโยมนะ ห้ามไดเอทวันเนี้ย
มื้อกลางวันวันนี้ก็ฝากท้องไว้ที่วัดเลยแล้วกันนะคะ อาหารเยอะมาก เต็มๆโต๊ะใหญ่ๆแบบนี้2โต๊ะเลยนะคะ ด้านนอกนี่ก็จะมีคนมาทำโรงทานนะคะ เต็นท์เนี้ยเขาจะแจกน้ำฟรีแล้วก็มีกล้วยทอดกับมันทอดค่ะ
<laughs> ถ่ายรูปอ่ะ <laughs> วิลินจะถ่ายเหรอ วัดปากน้ำนะคะ อยู่นาริตะ จังหวัดชิบะ
น้ำเปล่าเด้อน้ำเปล่า 千葉の千葉っていう場所だよね。
ติดใจแล้วแหละ เดี๋ยวครั้งหน้ามาอีกนะคะ ทำบุญที่นี่ทำได้แบบครบทุกขั้นตอนเลยนะ ขับรถมาจากบ้านก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะคะ เกือบๆจะ1ชั่วโมงนะ ถือว่าไม่ไกลค่ะ แล้วก็มีคนมาทำบุญเยอะมาก มีครอบครัวแบบแม่พาลูก วัยรุ่นแล้วนะ บอกอายุ 18 อายุ 20 มาทำบุญวันเกิดนะคะ ลูกแบบเป็นลูกชายด้วยนะ แล้วก็แบบพูดภาษาไทยไม่ได้เลยนะ แล้วพระบอกว่าให้กราบแม่วันเกิด น้องเขาก็กราบนะ แบบน่ารักมาก
วัดที่กว้างเหมือนกันนะคะ โรงทิ้งขยะของวัด ต้องแยกด้วยนะ
เหม็นน่ะเขาทำอะไรอยู่
ลานกว้างๆตรงนี้เท่าที่จำได้เมื่อก่อนนี้นะ ตอนที่ยังไม่มีโควิดนะ ลานตรงนี้เวลามีวันพวกวันสำคัญทางศาสนาหรือว่าวันเฉลิมอะไรพวกนี้นะคะ เขาก็จะจัดงานทำบุญใหญ่กันใช่ปะ แล้วก็จะมีคนมาทำโรงทานตรงนี้เยอะมาก คือแจกอาหารไทยขนมไทยกินฟรีเลย แล้วก็มีแบบ เปิดเป็นตลาดขายของไทยด้วยนะคะ
ใครให้มาคะนะ
พระค่ะ เวลาออกมาพระให้
ขอบคุณค่ะ
ทำบุญที่วัดไทยกันเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปมูเตลูกันต่อที่วัดนาริตะของญี่ปุ่นนะคะ นาริตะซัง งั้นคลิปนี้ขอสั้นๆแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันคลิปหน้าที่วัดนาริตะ มาม่าจะพาเดินเล่นสวนด้านหลังวัด แล้วก็ออกมาเดินหาอะไรกินเล่นๆกันที่ถนนด้านนอกวัดด้วยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมจนจบนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ